สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติจะมาคุยกับพี่น้องอสสอสม เรื่องคนละครึ่งเฟสที่สามนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ คนละครึ่งเฟสที่สาม จำนวนสามสิบเอ็ดล้านสิทธิ์นะครับพี่น้องอสสอสมครับสำหรับท่านที่มีสิทธิ์นะครับลงทะเบียนพรุ่งนี้นะครับสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ รับสิทธิ์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันต่อคนนะครับสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทนะครับตลอดโครงการซึ่งโครงการนี้จะเริ่มหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ สำหรับรายละเอียดท่านที่เคยลงทะเบียนมาแล้วนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ เฟสที่สามก็ต้องลงทะเบียนเช่นเดียวกันนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองสามารถลงทะเบียนได้ทางแอปเป๋าตังและก็ทางเว็บไซต์แต่ว่าเฟสสามนี่ไม่เคยลงมาก่อนต้องลงทะเบียนทางเว็บไซต์เท่านั้นนะครับพี่น้องก็ลงทะเบียนก็ได้เลยนะครับโดยเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับแล้วก็ไม่ถือบัตรสวัสดิการด้วยนะครับไม่ได้เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ ไม่เคยเข้าร่วมโครงการเพิ่มกำลังซื้อด้วยนะครับ สำหรับรายละเอียดนะครับ อื่นๆนะครับพี่น้องสามารถดูได้จาก เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ได้นะครับแล้วก็การสมัครนะครับก็สมัครได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม นะครับตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องครับเป็นโครงการที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องอสสมนะครับที่มีสิทธิ์ก็สมัครกันเลยนะครับลงทะเบียนกันได้เลยนะครับ เพื่อช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายนะครับในช่วง ประสบปัญหาสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสสอสมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารที่ดีที่เกี่ยวข้องกับอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ